ดูอีกเรื่องแปลกเรื่องหนึ่งกันหน่อยค่ะมีครอบครัวหนึ่งเขาไปร้องกับพี่หมอปลาบอกว่าญาติเนี่ยตายแล้วฟื้นพอฟื้นขึ้นมาไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปอยากให้พี่หมอปลามาช่วยดูหน่อยค่ะ อยากให้จากไปหรอกแต่ก็ยังดีกว่าให้แกเจ็บให้แกปวดให้แกทรมานอยู่แบบนี้ค่ะ
ครับ เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะครับคุณผู้ชมช่วงหน้าไปดูเหตุการณ์สุดโหดของหลานทรพีในพื้นที่จังหวัดสระแก้วกันหน่อยมาหลอนยาเสร็จปุ๊บเอาทั้งเสียมเอาทั้งมีดพระกระหน่ำใส่หน้าคุณยายจนเสียชีวิตคากระท่อมเลือดนี่ไหลนองไปทั่วบริเวณครับ
ท้ายยายอ่ะ
อาวุธคือกระเสียมครับ
เสียม
ครับ
ดีครับ
โออิชิโปเกมอน Spark Joy สุดฟินสดชื่นสุด fun แลกเลยการ์ด promo โปเกมอนการ์ดเกมลุ้นทริปตะลุยญี่ปุ่นกับเจมีไนน์โฟร์ทและรางวัลอื่นอีกเพียบรวมมูลค่ากว่า 6 ล้านบาท วันนี้ถึง 30 พฤษภาคม 2567 ที่แอปโออิชิคลับ
ใหม่ Roller Coaster Corn
ข้าวโพดตรงไหนอ่ะนี่มันคนจะชัด
ข้าวโพดโพดข้าวโพดจริงๆทรงแท่งด้วย Roller Coaster Corn ขนมข้าวโพดทรงแท่งกลิ่นข้าวโพดย่างอร่อยโพดโพด
การฝึกของพิงค์คือทำทุกเรื่องให้เป็นเรื่องสนุก ไม่ว่าใครก็สดชื่นกับทุกเรื่องแบบพิงค์ได้ด้วย Royal D เครื่องดื่ม Royal D ดื่มดีได้ทุกกิจกรรม
นี่ก็อยากกิน นี่ก็น่ากิน
นี่สิ อร่อยดี มี2ชั้น ชั้นผลไม้แท้ด้านล่าง และชั้นโยเกิร์ตมีจุลินทรีย์ดี เมจิบัลแกเรียเซตโยเกิร์ต and fruit ใหม่รสไวเบอรี่ ลองเลยที่ 7-Eleven
Attack ใหม่ น้ำยา Liquid Pearl เข้มข้น คราบหนักจัดการง่ายในขั้นตอนเดียว ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องขยี้ เข้ายึดเกาะช่วยซอกซอนสลายคราบ ผ้าสะอาด หอม ลดกลิ่นอับ Attack ใหม่
มีลูกค้าท่านหนึ่งชื่อคุณจ๊อบสงสัยโปรยางของเราว่าคุ้มจริงไหม เดี๋ยวจัดให้ครับ เพราะเรารับประกันบาดบวมแตกเป็นฟรี1ปีแถมให้ผ่อนได้ทั้งร้าน 0% นาน 10 เดือน เรากำลังเดินทางไปหาเพื่อพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าโปรโมชั่นยางของบีควิกคือโปรที่ยิ่งใหญ่แบบนี้คุ้มหรือยังครับคุณจ๊อบถึง 30 เมษายนนี้
ไปด้วยค่ะเก้าอ่อนหวานนิดนึง
เอาไปอิ่มด้วย
ขอกุญแจหน่อยสิ อ่อนหวานหน่อยก้าว
เนี่ยอ่อนหวานละใหม่มอคคูน่าทริโอสูตรน้ำตาลน้อยลงแต่ยังคงความอร่อยอ่อนหวานแบบก้าวเลือก
ร้อนนี้แจกทอง ซื้อ Air Carrier X Inverter Plus รับทองเลยไม่ต้องลุ้นถึง 15 เมษายนนี้ Carrier
ไปกันใหญ่แล้วสะพ้ายจัดหนัก
ไหนไหนอะไรอ่ะ
C plus
ชาอูหลงสะพายซี่ลองแล้วรู้เลย
ร้อนนี้แจกทอง ซื้อ Air Carrier X Inverter Plus รับทองเลย ไม่ต้องลุ้น ถึง 15 เมษายนนี้
Carrier.
ทิวลี่ทวินฟินเป็นคู่ แจกโชคจัดหนักลุ้นรถไฟฟ้าและรางวัลอื่นๆ เพียงสแกนหรือส่งซองถึง 22 เมษายนนี้
เชื่อว่าคน gen ใหม่ มันก็มีดี ใหม่เครื่องดื่ม Sting Energy Drink Strawberry Blast Cheer up gen ตืดไปให้สุดทุกเป้าหมาย สนุกตืดไม่ซ้ำใคร Sting ตืดซ่า
Vanish ทาคราบหนัก เบื่อกับคราบหนักที่ผงซักฟอกอย่างเดียวเอาไม่อยู่ไหม ทำให้ยากขึ้น ให้คราบแก้วมังกรแห้งติดเสื้อ หมดห่วง แค่เติม Vanish พลัง Oxy Action ช่วยขจัดคราบหนักโดยไม่ต้องขยี้ ดูนี่ ส่วนคราบตกค้างหลังใช้แค่ผงซักฟอก ใช้ Vanish เพียงหนึ่งช้อนกับผงซักฟอก พลัง Oxy Action เข้าสลายคราบที่ซักออกยาก ใช้ Vanish กับผงซักฟอกทุกครั้ง Vanish ให้การขจัดคราบยากเป็นเรื่องง่าย
รวมญาติตั้ง 20 คนต้องราดหน้าธัญพืชฝีมือแม่
เราเลือกได้ที่จะใส่ใจตัวเอง ขอแนะนำ Ensure Go Plant Based คัดสรรจากโปรตีนพืช 100%ควินัว ข้าว ถั่วเหลือง พร้อม HMB Ensure Go Plant Based ทางเลือกใหม่ที่ต้องลอง
ปฏิวัติทุกความท้าทาย All New Mitsubishi Triton Athlete
จับทุกโอกาส จับให้มั่นทุกความสำเร็จ จับเครื่องดื่ม GSD ตราสมเกาหลีตังกุยจับ
ชดา อร่อย ชดาร่อย ชดาลำ ชดาแซ่บแซ่บร่อย อร่อย ลำ ชูรสไทยให้จัดจาน ไทยชูรสตราชดา
จับทุกโอกาส จับให้มั่นทุกความสำเร็จ จับเครื่องดื่ม GSD ตราสมเกาหลีตังกุยจับ
ใช้เทพไทยมาหลายปี พูดได้เต็มปากเลยค่ะ ว่าเทพไทยช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและป้องกันฟันผุได้ดี ช่วยลดคราบฟันและช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ ที่สำคัญใช้นิดเดียวปากสะอาดมาก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
รักเดียวใจเดียว เทพไทยค่ะ
ความสุขเล็กๆกับ Lexus บิสกิตอบกรอบสีเหลืองทอง พร้อมครีมนุ่มละมุน
ขอบคุณค่ะแม่
Bangkok Furniture Fair 2024 9-17 มีนาคมนี้ ที่ไบเทคบางนา
ทำไมผมในโฆษณาถึงเงาสวย ผมด้านก็เพิ่มแสง ให้ผมเงาสวยไม่ต้อง retouch ใหม่โดฟผสานไฮยาลูรอนและเคราติน boost ความชุ่มชื้นนาน 72 ชั่วโมง ให้ผมเงาฉ่ำจรดปลาย โดฟไฮยาเคราตินชายหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่โลตัส
Power Buy Grand Sale 9-17 มีนาคมนี้ที่ไบเทคบางนา
พัฒนาการของลูกมีทุกวัน
โฟโมสโอเมก้า369 Gold 1 Plus มี DHA 27 มิลลิกรัม วิตามิน B12 สูง วิตามิน C แคลเซียม รวม 3 ประโยชน์ดี ๆ ในกล่องเดียว โฟโมสโอเมก้า369 Gold
UV Defender Sun Repair Invisible Serum จาก L'Oreal Paris พร้อม SPF 50 บวกไฮยาลูรอนและเปปไทด์ช่วยฟื้นบำรุงและช่วยปกป้อง ช่วยจัดการ 99%ของปัญหาผิวเสียที่เกิดจากแสงแดด ใหม่ UV Defender Sun Repair Invisible Serum จาก L'Oreal Paris
สนับสนุนโดย นี่เลยยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว แก้ไอขับเสมหะ ชุ่มคอ ยาแก้ไอต้องตราเสือดาว ลูกชิ้นเรือสามรำ เขียนไม่ผิดแต่ผิดที่ไม่ได้ลอง อามาโดโกคอลลาเจน ทนด้วยคอยทองแดง ทนทุกสภาพอากาศ Carrier Copper ทนทานดูแลนานกว่าเดิม
8:20 แล้วค่ะ คุณผู้ชมลงถนนไปดูรถมอเตอร์ไซคันนี้กันหน่อย คือถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์เกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันคือเนื้อ
อืม
หุ้มเหล็กใช่ไหมคะ แล้วครั้งนี้เป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่วูบหลับในด้วย
นะแต่พอมีความตายเกิดขึ้นแสดงว่าสติมันหลุดมากอ่ะ
เออ
มันคลั่งฆ่ายายโดยที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัวตอบมั่วซั่วไปหมดเลยตอบอย่างถามอย่างตอบอย่างแต่ตอบคล้ายๆกับเป็นทหารเกณฑ์เหตุการณ์นี้แต่ว่าทั้งคู่อ่ะทั้งไอโนกับยายเนี่ยแกเป็นชาวกัมพูชาทั้งคู่แต่เป็นชาวที่ไหนก็ตามทีอยู่ในประเทศนี้ก็มีสิทธิ์ติดยาเสพติดได้เหมือนกันฮะ
อืม ครับ
เศร้าเลยนะคะแบบนี้
ใช่
อืม
อ้าวพี่ต้นในฐานะคนที่เป็นแฟนคลับหงแดงเตือนกันด้วยนะเตือนคุณลุงหน่อยว่าทำแบบนี้มันอันตรายนะคะเด็กหงอะเนาะพี่บอลเนาะมักจะ
ทำไม
เออ
หาอะไรทำแบบคิดว่าตัวเองแบบทำได้
ใช่
มีความมั่นใจมากเป็นพิเศษครั้งนี้คุณลุงหงแดงคุณผู้ชมประดิษฐ์แพเองแล้วก็จะข้ามไปยังเกาะไหวเหรอคะลุง
อืม
นี่เนาะมันโบกเวกไวๆ มาเสร็จมันไม่ได้สนใจอย่างละว่ามันจะจนอย่างนะพอดีน้องเนี่ยออกจากซอยนี่ไปมันปุ่งจนเลย ทีหลังมันบอกว่า ผมอยากตายอยากตายเอาไอ้น้องที่อยากตายที่ยังบ่ตายคนเดียวไม่อยากคนอื่นได้เจ็บเลยจะได้ แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่มาตรวจดูในกระเป๋า
โห เด็กหงยังรู้เลย
ใช่
นะพวกเสพกัญชาอยากตายเชิญตายคนเดียวจ้ะ
นี่มันทำให้คนอื่นปวดปั่นป่วนไปด้วย
ค่ะ
เออ
ขอทัศนะท่านผู้ชมไว้กัญชาเสรีเป็นไงบ้างมีแต่ปัญหาหรือมีประโยชน์ท่านศาสตร์สีแดงมาให้เต็มๆขอบคุณทุกความเห็นครับ
ค่ะดูเรื่องข้าวกันหน่อยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมครั้งนี้กรมการข้าวนะคะลงไปดูเรื่องราวของเมล็ดพันธุ์เพื่อให้ข้าวไทยนั้นมีพันธุ์ที่ดีค่ะ
ครับ
กรมการข้าวนำสื่อมวลชนศึกษาดูงานโครงการเสริมสร้างศักยภาพการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวของศูนย์ข้าวชุมชนณศูนย์วิสาหกิจชุมชนทำนาประณีตข้าวอินทรีย์ศรีสำราญในพื้นที่ตำบลศรีสำราญอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิและวิสาหกิจชุมชนบ้านหินกองตำบลป่ามะนาวอำเภอบ้านฝางของจังหวัดขอนแก่นค่ะซึ่งศูนย์ข้าวชุมชนเป็นองค์กรชาวนาที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ให้การสนับสนุนจัดตั้งขึ้นตั้งแต่ปี 2543 มีบทบาทหน้าที่ในการผลิตและกระจายเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีในชุมชนเป็นศูนย์เรียนรู้ในการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตข้าวรวมทั้งเป็นศูนย์กลางการพัฒนาข้าวของชุมชนซึ่งกรมการข้าวได้ดำเนินงานโครงการเสริมสร้างศักยภาพการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวของศูนย์ข้าวชุมชนโดยกำหนดเป้าหมายเพื่อพัฒนาศักยภาพของศูนย์ข้าวชุมชนให้สามารถผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวให้เพียงพอต่อความต้องการของชาวนาในชุมชนและของประเทศ
ถ้าพูดถึงเรื่องการทำนาการันตีลูกค้าทุกท่านที่ซื้อข้าวจากศรีสำราญไป เป็นข้าวหอมมะลิ 100%เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่ผลิตในกลุ่มเรา 100%ได้รับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ มาตรฐาน Organic Thailand นะครับวันนี้ดีใจภูมิใจขอบคุณทางกรมการข้าว ขอบคุณทางพี่น้องสื่อมวลชนทุกสื่อขอบคุณจริงๆครับ
เราเพิ่งได้เครื่องจักรดีใจมากค่ะ ดีใจมากๆนะคะ เมื่อก่อนเราก็ทำเหมือนสเปะสปะยังไม่รู้ว่าจะจับจุดที่ไหน พอปลายปี 66 นะคะ ก็เลยมีครูพันธ์เข้ามา สนับสนุน พอมีงานปุ๊บเราก็มีรายได้ใช่ไหมคะก่อเกิดรายได้เป็นรายได้ของเรา
ต้องขอขอบคุณกรมการข้าวหรือเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงาน นะที่ได้สนับสนุนของศูนย์ของเรา ดียิ่งขึ้นไปเรื่อยๆครับมีอะไรก็ช่วยแนะนำมันมาตลอด
เรา
นี่แหละค่ะเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะที่ทำให้ชาวนายิ้มได้แล้วก็เมล็ดพันธุ์ที่ปลูกข้าวดีๆออกมาก็พวกเราทั้งนั้นแหละที่ได้ประโยชน์เพราะว่าเราต้องกินข้าวกันทุกวันค่ะ
ใช่ ครับส่วนช่วงนี้ใครกำลังมองหาโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่สเปคใหญ่ๆแต่ราคาเบาๆแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยครับ
สวยทุกสีกล้องนี่เรียงกันเลยค่ะ
ครับหมดเวลาลงแล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราส่งท้ายไปดูสีสันงานขบวนแห่บุญพเวทหรือว่างานบุญมหาชาติที่เกษตรสมบูรณ์ชัยภูมิกันหน่อยไฮไลท์อยู่ตรงไหนรู้ไหมกันหาชาลี
โอ้
คู่ไหนอ่ะ
โดนชูชกลากไปจูงไปปรากฏน้องสองคนร้องสมจริงมาก
โอ้ ย เดี๋ยวนะอันนี้เขาร้องจริงหรือเปล่าพี่บอล
ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องเนี่ยร้องจริงหรือว่าเล่นใหญ่ตามคอนเซปต์ขอูงตัวละครกันหาชาลีคุณผู้ชมดู
โอ้ ยล ก ดิฉันว่าร้อง
เหมือนเลย
บรรยากาศ
จริงอยู่เนี่ย
พร้อมกันนะครับโมทนาสาธุด้วยอนุโมทนาบุญกับเด็กๆด้วยนะครับวันนี้เรา3คนลาไปก่อนแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันเวลาเดิมสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ